กับสวัสดียามเช้านะฮะทุกคน วันนี้สายหนวดอีกแล้วครับ วันนี้เรามาลุย tip run กันเลยนะทุกคน ห่างหายกัน หลายเดือนอยู่ tip run ตอนที่ไปลงก็ไม่ได้ถ่ายคลิปลงนะฮะ วันนี้เดี๋ยวรอลงเรือกับไต่ที่ต้องจองล่วงหน้ายาวๆฮะนี่เรา เราลงเรือไต๋ยุทธ tip run วันนี้ tip run แน่นอนฮะจะเป็นยังไงฝากกด sub กดไลค์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะฮะ วันนี้เดี๋ยวขอเตรียมอุปกรณ์ก่อน ชื่นอย่างเงี้ยแบบ นอน เรื่อยๆ
ได้ยังพี่
อ่ะ
วางยาตัวเอง
tip run หน้าหนาวครับผม
เบ่งแข็งดิ เออหมุนกลับไปก็
tip run ส่งท้ายปีกันหน่อยฮะ <coughs> หาตัวแรกกันก่อน หาใบเบิกทางสักหน่อย
เหยื่อเบอร์สามเบอร์สามจุดห้า
โดนแล้ว
หินหน้าสาย
อ่าไต่บอกมีประกันหลัง ต้อง save ตัวเองนะฮะ คนตะกั่วค่อนข้างแพงเลยฮะทุกคน save ตะกั่ว
เป็นกระจุกเลย
ข้างหลังกำลังทำยำวุ้นเส้นกันอยู่
ยอมเลย
มียำนะยำตอนเช้านะฮะ
มาม่าผัด
โอ้ย
มาม่าผัดเช้าเลย
<laughs> ถอดใจเลยผม เยอะจริง
มีเวลาของเราแล้วเนี่ยร้อยที่ที่พี่ชัดเขานี่อยู่เขาบาดเจ็บอยู่เราก็ต้องรีบ
ตบพี่ลอยดิแชมป์ หาดิหาดิหาตัวสิ อย่าทำให้ฟ้าผิดหวัง
บอกรอพี่ รอพี่แล้วเดี๋ยวผมค่อยเอา
เดี๋ยวหาหลุมให้พี่หลุมแล้วพี่ค่อยมา ผมลังควานอยู่
มาแล้วกูจะอ้วกเขาเพราะอย่างนี้แหละ โน่
อุ้ยเจาะโม
โดนแล้วโดน
โดนแล้วเฮ้ยนลอยครับไม่อยากเชื่อคนนี้โดนนะครับ
ตัวเล็ก
เล็กใหญ่ไม่รู้
อวยตัวเล็ก
ตัดอะไรแล้วพี่
โอเคนลอยโดนคนแรกของเรือเป็นประวัติศาสตร์ของโลกต้องจดจำนะฮะกินเนตบุ๊กต้องเข้าแล้วครับผม
ตัวเล็ก
อ่า tip run นะดูโอ้ยไซส์โอเคอยู่แต่ tip run เล็กหน่อยเนาะ หาจนเจอครับ น้ำลอยนะฮะ
ดีนะพี่ผมว่าสายของแฟนอ่ะ แต่ตอนนี้มันยังไม่มาขาย ต้องรอของแล้วประมูลมา ตัวร้อยยี่สิบ ชวาแม่งคมด้วยผ้าแม่งสวย
น้ำใสกิ๊บเลย
รูดรูดให้ได้เยอะที่สุดอะรูดออกให้ได้เยอะที่สุดหมายถึงว่าก่อนตัดอะเอาสายเก็บเข้ารอกให้เยอะเยอะที่สุด
กี่แน็กไหนเมื่อกี้เนี้ย
มีแอปอะไรนะ
เออ
ปลายเด้งตึงก็
แก้แบบว่า
แจกนะ
ดึงรูดอะเพราะว่าสายที่อีอะมัน
คันเด้งเอาอีกนะ
เลยมันจะรูดได้อยู่
ไม่ทันไม่ต้องดูในกล้องเว้ย
ใช่ ไว้อย่างเงี้ย มาตัวเดียววะ
นั่นน่ะสิถ้ามีฝูงอ่ะ
นี่แต่ผมมีปลายขาวๆแล้วนะ
<laughs>
รอบที่แล้ว รอบที่แล้วไม่มีผมมีปลายขาวๆแล้วนะ เราจับปลายกระตุกกระตุก
สัตว์
จับไม่จับจับปลายสายครับจับจับสายเลย
กระตุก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 
แข็งปึงเลย แข็งปังเลยไต อะไรอย่างงี้หินเหรอ
หินเลยดิพี่
ทิพหายดิ เว้ยสีม่วงด้วย
แต่ว่าปล่อยถึงปล่อยแค่พื้นเลยมั้ง
สายหยุดมันก็กอเลย
มันผูกเล่นตกไม่เป็น อะไร
คลิปนี้แม่งไม่ดี
มีสิงโขน สิงโขนนะครับ
เปลี่ยนครับทุกคนเห็นไหมฮะ พาขึ้นนะครับ
ร้อยเลยไปแล้ว ปากไป โดนสายพี่เลยดิ เก็บสายเลย ตั้งสายโดนสายไว้
นี่มันขึ้นอยู่หน้าเรือเมื่อกี้ นี่อยู่นี่ไอสัตว์เอ้ยกูไปถึงนู่นไอสัตว์ นี่นี่หัวเรือเลย เป็นฝูงเลยเห็นแล้วเห็นแล้ว เห็นแล้วเห็นแล้วลอยตัวอยู่ไอสัตว์ ปลาอะไรวะ ใช่ไม่รู้ปลาอะไร หามตื่นนะ ปลาอะไรวะไม่เอาวะ ปลาอะไรไม่รู้นะ
น้ำตื้นไม่รีบตัก
เนี่ยขึ้นอยู่เนี่ยไม่เอาวะ อุ้ยเฮียกัดไอสัตว์ กัดรูดรูดรูด เดี๋ยวเดี๋ยวเจอกัน
เข้าไปหามันถึงที
นี่มีนี่เห็นเล็งก่อนเล็งไว้ก่อนดีดูครับดูครับ ขึ้นเยอะๆปลาเป็นฝูงเลยนะ ปลาเป็นฝูงเลยนะดูทุกคน ทุกคนดู ไปดีแล้ว เป็นฝูงเลยนะทุกคน
รออะไรไม่รู้ไม่ต้องรอแล้ว
เดี๋ยวพัน ลอยเรือหาเลย สายลอยลำหาเลยนะครับตอนนี้ นี่หน้านี้เต็มเลยครับ
เหมือนตีอวนเลยอะสาย <laughs> ตายอยู่แล้ว โอ้ยโดนแล้ว
โอ้ใหญ่นี่ใหญ่ นี่ไซส์ดี
ครับ
นี่ไซส์ดี นี่ไซส์ดีนี่ไซส์ดีดูดูดูด้วยคน นี่ไซส์ดี แรงดีมากโหแม่งดืดเลยอ่ะได้เยอะจะหมึกจะปลาอะไรก็ได้ อ่า โอ้ย โอ้โหตัวนี้เฮ้ยเฮ้ยใหญ่แล้วของจริงครับดูลอยโดนนะ รู้เบรกออกไม่หยุดเลยใจเย็นใจเย็นใจเย็นด้วยขาด ลองใหญ่มานะครับ
อุ้ยอุ้ยใจเย็น
โอ้ยลอยตัวของใหญ่อ่ะ โอเค ตื่นเช้าเองไม่มีใครเรียกวันนี้เขาปังครับ โอ้ยมุดอยู่มุดอยู่โอ้ย
พอเด็กข้างซอยพอเด็กข้างซอยเชือด
โอ้ย อืมมัดขึ้นมา อืม
โอ้ยใช้สวยเลย
อืม อืม
มึงไม่แรงดีแล้ววะไอ้เหี้ย นะมึงไม่ยอม
เฮ้ยโหมันล่อฝูงปลาเล็กอยู่เต็มปากเลยเว้ย
ไอ้เหี้ยตรงนี้มันแรงดีว่ะ
มันเอาครีมมาด้วยนะ
ยังไงจริง
นะ โห รอดตาย
ขึ้นเขาดีพวก
รอซื้อดิเฮียอย่างนี้ก็รอซื้อดีได้ของดีมา งั้นรอยกำลังจะขึ้นมาเดี๋ยวรอลุ้นลุ้นไซส์นะรอยนะ เดี๋ยวผมรอซื้อหน่อย
โอ้ยโอ้ยใหญ่ใหญ่ใหญ่โล่เลยแบบ
วนตับเลยอ่ะดูโชว์หน่อยโชว์หน่อย้โชว์กล้องหน่อยโอ้โห
โอ
ลอยโชว์ทียุกอะไรยุกอะไรนะ เย็ดแค่ไฟโคตรสวยอ่ะ
ลูกกับพ่อ นะ
ตีไปไหนแล้ว กูจะเรือไหลมา
แตกแล้ว
โอ้ยโดดไอสัตว์เอ้ยแม่งไม่รอวะ
โอ้ยแรงโดนตายตายตาย
โอ้ยเจอแล้ว ไอ้โอ้ย
ตาย ตาย
นี่เขาหมานปลาจริงวันนี้
ไอ้คิดอีกแล้ว โอ้ยถ่ายตูถ่ายช็อตเด็ดดูดิดูดิ
โอ้ยแม่งรอหางสะบัดเลยอ่ะ มันกี่น้ำบาเลยแม่งกัดไม่โดน
ว้ายวายแล้วไม่มีไอ้เหี้ย ไม่ใหญ่ความหนัก
ไปทีพวกนี้เปล่า
เออแก้ให้ เนี่ยไม่เอาหยดยิกมาพลาดเลย
เออทีนี้ลึกได้อ่ะ อะไรอ่ะ ขาด
อะไรขาดอะพี่
อินซีเอา
โอ้ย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 
เฮ้ย โดนอีกแล้วว่ะ
โอ้ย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 
นี่ของเขาจริงๆครับ
เอาเด็กข้างบ้านมาเชือดวันนี้ เอาเด็กข้างบ้านมาเชือดเอาให้เงียบ
เดี๋ยว งานปลาไม่ตั้งใจตกปลา
เอาให้เงียบ
ตั้งใจมาตกหมึก อุ้ยอุ้ยเฮ้ยเหมือนไอ้สากวิ่งอยู่ ไอ้สากนั่นน่ะ ไอ้สากโดดน้ำอยู่เมื่อกี้น่ะ
เหยื่อปลอมมาล่ะ
เหยื่อจิ๊กก็กิน ใครฟุกโดนกันนั่นแหละ ก็พี่โดนแล้วนี่ เออไอสากกันมั่ง
ไอ้สาเปล่าพี่
ไอสากโดดน้ำตัวยาวเบื้อยเลย อือหือเฮียแรงดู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 แรง
มาเด็กข้างบ้านมาตก
ดูแรงดูแรงอย่าไปยอมมี่
มาเด็กข้างบ้านมาตก
ไปยอมที่ไหนล่ะ ยังดีจริงๆ โอ้โหมีขัดมีแรงอัดหมึกไหมเนี่ย อืมเอาขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมา สากมารอเฮ้ย หลุดเหรอวะ โอ้โหรูปหล่อแม่จะถึงอยู่แล้ว
ดูแรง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 
โอ้โห ไม่เป็นไร ยังมีชิ้น
ดูแรงดูแรง
มา แรงดีด้วยนะ
มันเป็นแบบนี้ แล้วเอาสากขึ้นมาให้หน่อย
สากมันไล่อยู่โดดน้ำอยู่กี่เนี่ย น่าจะถ่ายติดกลับไปดู
เฮ้ยผมไม่เคยที่ที่เกาะหมูอะที่ดำดินอะที่ผมบอกว่าตกถึงฝนมา
ผี
ถึงฝนมาแล้ว
เฮ้ยเอ้ยแชมป์ยังไงวะเนี่ย
แล้วสากมันรอดอะ
ครับพี่
ได้เลยคุยเลย ไปเลย
เก็บสายหน่อย
เลยเลย
รอตูสะบัดเลยเมื่อกี้ รอตูสะบัดเลย
ทำไมหมึกหน้าตามันแปลกๆเงี้ยเนี่ย
อืมสัตว์อะไรวะเนี่ย
มีมีมีครับ
ไม่มีที่อยู่ในกระเป๋าอ่ะ ทำไมหมึกเรามันหน้าตาแปลกๆ
โอ้โดนแล้ว
ฟังเสียงฟังเสียง อุ้ยเหี้ยตัวอะไรวะเฮ้ย
ขนนั่นแหละตกใจอะไรเนี่ย
แรงมันดีไง
สี่มั้ง
ช่องเล็กเล่นใหญ่ ช่องเล็กเล่นใหญ่ไปหน่อยเฮ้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 ย อะไรวะเนี่ย อุ้ย
ตายก็มี
กบหน่อยกบหน่อย
มีก็มี
กบหมู่บ้าน กบบ้านปากทางหน่อย
โอ้ยหัวเรือก็ได้กันสองคนเลยครับผมขอเลยครับ
โอ้ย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 เบรกแน่นนะนี่เบรกแน่นนะ เบรกแน่นนะเนี่ย พันกันแน่เลยเว้ยพี่
ทันเปล่า
ไป
แป๊บนึงนะพี่ดูก่อนดูสายก่อน โอเคพี่พี่อยู่ตรงไหนโอเค
เรือปลาพันครับ
พันละพันละเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกลับไปที่เดิมก่อน พันได้ไงวะน่ะกอเลย ตัวก่อน โอเคเจอ
เอาเดี๋ยวจะพายหน้าเด็กมันเดี๋ยว
มึงนะ โอเค
หาว่าแหม
พี่ขึ้นมาหัวเลย
พายมาเชือดมันจะยอมได้ยังไงวะ
เอาพ่อมันมาสิลูก เอาพ่อมันมาสิน้ำเดือดนะครับทุกคนทั่วเรือนะครับ ข้างหลังเขา
มาเชือดเฮ้ย
อือตัวนี้แม่งไม่ยอมเลยเว้ย หืม โอ้ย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 เฮียใจเย็นย้ำใจเย็น โอ้ยโอ้ยโอ้ยไม่ยอมเลยเฮ้ย ไม่ขึ้นเลยครับดู โอ้ย
อุ้ย
โอ้
อุ้ย
ยไม่ยอม
อุ้ย
โอ้ย
อุ้ยยังไงเนี่ยยังไงเนี่ย
เชียปลาอะไรวะเนี่ยปลาอะไรวะเนี่ย โอ้ยมาแล้วเห็นน้ำแล้วโอ้ยเห็นแล้วแต่น้ำแล้วเห็นน้ำแล้ว ขาวแล้วเห็นขาวอยู่ยอมแล้วยอมแล้ว โอ้ยปลาอะไรวะ โอ้ย โอ้ เฮ้ย ยะ ดูไซส์
เล็กๆให้ของกูหน่อย
เฮ้ยยังบอกดึงยกเลยเนาะ ฮู้ โอ้
อุ้ยเป็นโลเลยนะไซส์เนี่ย
โอ้
ใส่เดียวกับตัวนี้เลยอ่ะ
ใหญ่
โลได้
โลโล
ต้องงง อย่างนี้เลยวะ ออกเหมือนเดิมเหมือนเดิม
อุ้ยหิน
ใช่ผู้ใหญ่ด้วยใหญ่ด้วยใหญ่
เจอตัวเลยอ่ะ
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
ด้วยใหญ่ด้วยใหญ่ด้วยใหญ่ด้วย
รอย เบรกไม่ต้องแน่นมากเลย
ประมาณนั้นแหละ ใหญ่นี่ใหญ่ใหญ่ มีไซส์ เป็นโบเว้ยที่นี่เป็นโบเว้ยแชมป์เว้ย
จับสีอะไรเนี่ย
เป็นโบท้องลุง
ไม่ถูกเลยจะบอกได้สีอะไร ให้ดูก่อนว่าจับตรงไหนถ้าจับตรงหางอาจจะสีส้มๆหน่อยถ้าจับตรงหัวก็
เออ มาแล้ว พี่คนเดียวสองแต้มแล้วนี่นะ
ที่หมายอ่ะ
เอาไปสองแล้ว
ปะกำลังมันเนี่ย นู้กี่ตัวละสอง เนี่ยตัวสองครับ
สายสายดีด้วยสวิงหน่อยพี่ลอย
สองแล้ว สวยใสสวย
โอ้โห
โอ้ยไทยหล่อเลยแหละ tip run
ลากลาก ลากลากลากทางไต่ลากไต่อย่าปักยืนยืน
ตัดไปแล้วตัดไป
ยืนปลายมา
เย้ยอย่าทำท่าอย่างนี้ตายไม่ชอบ
เรนโบเรนโบท้องลุงชิคเกอรี่ใช่ปะ
เฮ้ย ใช่ครับ ไปเกือบแล้ว
ที่นี่ไปไหนหมดแล้วเรนโบ
อืมสายสวย
อุ้ยเละเลย
สี่สิบมันจมเร็วไปวะพี่
ไม่ไม่ผมจะใช้ตัวเล็ก
นี
ของใหญ่
่
ใส่ของใหญ่
สายล่าของใหญ่ครับผม
แป๊บนึงนะพี่
โอ้ยอะไรวะโอ้
อู้ไซนี้
ขี้ดันโล โอ้โห
ไซนี้
ไต่ยังสวยอ่ะแต่หวิงก็ยังไม่คงไม่ใช้นะฮะตอนนี้
สีเขียวเนี่ยจริงๆ
โอ้โห ไต่โอ้โห
ไม่ถึงโลไม่ใช้สวิง
ไม่ถึงโลไม่ใช้สวิงนะฮะ ใหญ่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 
ปลาซาดีนปลาซาดีน ปลาซาดีน ของใหญ่นะดีหน่อยปลาซาดีน
โอ้ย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  โอ้ย
โอ้ยเน้นดีว่ะเน้นดีว่ะดอกนี้เน้นดีว่ะ
ไหนเลยมีไซส์
เน้นดีว่ะ
ใจเย็นเลยตัวเนี้ย
เน้นดีว่ะ
ไม่รู้ว่าเท่าไต่ไหม
โอ้ยดูไซส์ดูไซส์กัน
เฮ้ยใหญ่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 
โอ้ยดูไซส์ดูไซส์
หืม
พี่กอดสายพี่กอดสายแล้วก็ปลดปลดไปมันข้างล่างมันไหลมาข้างล่างมันเลย
เฮ้ย ลากไปลากไป
โอ้ย
โอ้ย
โอ้ยไปเลยอ่ะ
โอ้ยไปเลย นู่นลอยนู่นลอยนู่นลอยนู่นนู่น
ไม่เอาแล้ว โอ้ย
ไม่นับนะครับไม่ได้ขึ้นเรือไม่นับนะครับไม่นับนะครับไม่ได้ขึ้นเรือไม่นับนะครับ
ยังไงต้องใช้สวิงอ่ะโอ้เสียดายอ่ะ เชี่ยใหญ่ด้วย เก็บภาพกันอยู่นะฮะอันนี้ภาพนิ่งก็ถ่ายไปนะฮะ หนึ่งถาดข้างหลังอีกหนึ่งถาดเดี๋ยวรวมดูนะครับสารเลว อี พี นี้ครับผมฝากกด subscribe ที่ช่องด้วย เย้เค ฝากกดติดตามด้วยนะฮะวันนี้เราอยู่กับไต๋ยุทธนะฮะวันนี้ขอบคุณมากสนุกมากเลยนะฮะผมขอบคุณที่ติดตามและรับชมนะฮะพบกัน อี พี ต่อไปวันนี้สวัสดีครับสารเลว